คืออย่างนี้ค่ะท่านนายกคะคือพอเราศึกษาน้องแต่ละคนแล้วจริงๆแล้วการอ่านออกเขียนได้
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทเตอร์จะเป็นพระเอกในห้อง พูดดังๆ ดังๆเลยลูก ค่ะกุดชุมค่ะอาจารย์ก็เลยจะมีครูอาสาเราแต่ว่าด้วยความที่มหาชนะชัย เรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะมาร่วมก็จะมีท่าน อาจารย์พิสมัยนะคะแล้วก็จะมีอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะคะที่ไปอบรมด้วยกันนะคะ แนะนำตัวนิดนึง
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวมาริกาแสนสุขค่ะเอกวิชาคณิตศาสตร์เป็นครูผู้ช่วย
ทีนี้มีอีกท่านหนึ่งพอดีได้ไปบรรจุที่
พร้อมกันเขาว่าไงครับ
ทหารครับ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจิรนันท์ขุนพุทธค่ะ ชื่อเล่นชื่อต้องค่ะ เป็นหมอค่ะ
ตาลายค่ะตื่นเต้นอยู่ คนเยอะ
ผู้หญิงอ่านซิผู้หญิงอ่านซิ
ปกติเวลาสอนจะให้ดูจอแล้วก็ขึ้นหน้ากระดานเพราะว่า